เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวในโลก ICT กับทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณในเปิดโลกสื่อสาร
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้ 2 ซิม แล้วทั้งโทรโพสต์ไลฟ์ฟรีไปเลย 24 ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้ง 2 ซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก AIS One Two Call
ชีวิตมักมีหลายด้าน รักหรือเลิก รุ่งหรือร่วง จะดีแค่ไหน ถ้าชีวิตคุณเลือกได้ เลือกเลย เลือกเปิดซิมเบอร์เสริมชีวิตแบบเติมเงินได้ง่ายๆ กับ AIS One Two Call เสริมพลังบวกรอบทิศ เสริมชีวิตรอบด้าน ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน โชคลาภสุขภาพ และความรัก ครบจบในซิมเดียว โดย Man Magician เปิดเบอร์วันนี้ โทรหา 4 เบอร์คนสนิทราคาพิเศษ พร้อมและเน็ตฟรี 500 เมกนาน 7 วัน รีบเปิดเลย ใหม่ซิมเบอร์เสริมชีวิตจาก AIS One Two Call
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกสื่อสาร วันนี้วันจันทร์ที่ 29 มิถุนายน 2563 เรากลับมาพบกันในวันจันทร์วันแรกของการทำงานประจำสัปดาห์และเป็นวันจันทร์สิ้นเดือนด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเวลาของการปรับตัวให้เข้ากับการใช้ชีวิตวิถีใหม่คุณผู้ฟัง เรื่องของการปรับตัวเรื่องของ New Normal นะคะ ก็คงจะเริ่มคุ้นเคยกันในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น เพราะตั้งแต่มีโควิด -19 มาอะไรๆหลายๆอย่างมันก็ดูเปลี่ยนแปลงไป แต่การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสู่อนาคต เราจะได้สัมผัสเกี่ยวกับเรื่องของโลกเสมือนจริงมากขึ้น จาก ประเด็นปัญหาของการแพร่ระบาดของไวรัสนะคะ ที่ตอนนี้ ต่างประเทศเองก็ยังต้องเฝ้าระวังแบบเข้มข้น แต่ของไทยเรายังดีหน่อยคุณผู้ฟังที่สถานการณ์ทั่วไป พอที่จะออกมาทำกิจกรรมแบบปกติได้แล้ว แต่ในความปกตินั้นเป็นความปกติแบบใหม่ อย่างเช่นเรื่องของการจัดงานต่างๆ ในช่วงของโควิดคุณผู้ฟัง เราก็จะมีการจัดงานอีเวนท์ที่พยายามจะเอาขึ้นไปบนออนไลน์นะคะ ก็เป็นการปรับตัวอย่างหนึ่งเช่นเดียวกัน แต่หลังจากที่เราปรับตัวได้แล้วนั้น เราได้เห็นโอกาสหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้น นั่นคือการมาของโลกเสมือนจริง ซึ่งมันก็มาได้ถูกที่ถูกเวลาจริง ๆ กับ ช่วงที่ 5G กำลังที่จะเกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้ต้องเรียกว่าเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว จากสัปดาห์ที่แล้วที่เราได้อัปเดตเรื่องของข่าวคราว 5G กันนะคะ ก็จะมีความคืบหน้าจากฝั่งของ AIS ที่เขามีแผนว่าจะพัฒนาเรื่องของ Digital Infrastructure เรื่องของ 5G ยังไง รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆ อย่างพวกของ AR VR Mixed Reality นะคะ พวก AI Robotic และอื่นๆ มาแน่นอน แต่วันนี้จะชวนคุณผู้ฟังไปเที่ยวงานที่เป็นงาน Expo แบบ Virtual โดยวันนี้นะคะในช่วงสายๆที่ผ่านมามีการแถลงข่าวเรื่องของการเปิดงาน Thailand Virtual Expo ค่ะ เป็นการจัดการแสดงนะคะ เป็นการจัดงานแบบ Virtual Reality นั่นคือเป็นการจัดงานบนโลกเสมือนจริง ผ่านการใช้งานเทคโนโลยี โดยคราวนี้นะคะ AIS ก็มีการร่วมมือกับทั้ง partner แล้วก็หลายแบรนด์ชั้นนำนะคะ จัดเป็น งานที่เรียกว่า Thailand Virtual Expo จะเป็นพื้นที่ของการช้อปปิ้งนะคะ ทั้งสินค้าพวกของมือถือสมาร์ทโฟน gadget ต่างๆ จากแบรนด์ชั้นนำเยอะแยะมากมายทั้ง Samsung Apple Huawei Oppo Vivo Xiaomi Realme OnePlus และอื่นๆนะคะ ที่จะจัดแสดงเรียกว่าขนมากันแบบจัดเต็มดีกว่าทั้งรุ่นล่าสุดนะคะ รวมถึงพวกของโปรโมชั่นต่างๆ เหมือนกับไปเดินในงาน Expo ที่เป็นการจัดแบบ physical ที่อยู่ใน hall เลยคุณผู้ฟังเพียงแต่ว่ารูปแบบของการจัดงาน Thailand Virtual Expo นี้ จัดอยู่บนเว็บไซต์นะคะ ก็จะทำให้เราได้มีประสบการณ์ในการเดินงาน Expo แบบ Virtual เพราะว่าการรับชมในงานนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปรับชมได้ที่เว็บไซต์ของ AIS นะคะที่ www www เนี่ยแหละ ais.co.th/thailand virtual expo นะคะ ก็ เริ่มตั้งแต่วันนี้ 29 มิถุนายน จนถึง 3 กรกฎาคม ความพิเศษคือสามารถเข้าไปชมงานได้ตลอด 24 ชั่วโมง และด้วยความว่าเป็น Virtual คุณผู้ฟัง ก็จะสามารถรับชมได้แบบ 360 องศา ผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ คือ หมุนไปทางไหน ภาพมันก็ไปตามที่ตัวเราหมุน หรือถ้าดูผ่านคอมพิวเตอร์ก็จะมีเหมือนเป็น ตัวนำทาง เลื่อนซ้ายเลื่อนขวามันก็จะไปตามนั้นสำหรับใครที่รับชมแบบที่ไม่มีอุปกรณ์พวกของ VR headset ต่างๆ สามารถรับชมแบบ 3 มิติ 360 องศาได้เหมือนกันนะคะ หรือจะชมแบบ 2 มิติภาพธรรมดาเหมือนเข้าเว็บไซต์ทั่วไปก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากว่าใครมีอุปกรณ์พวกแว่น VR ก็มีการรองรับเรื่องของตัวอุปกรณ์ที่เป็น headset นะคะ หรือว่า cardboard ที่สามารถรองรับ VR ได้ เอาโทรศัพท์มือถือนะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็จะมีเป็นเหมือนสัญลักษณ์โหมดของ VR ก็สามารถเข้าไปสัมผัสประสบการณ์ การชมงาน Expo แบบรูปแบบ VR ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ในงานนอกจากพวกสินค้ามือถือสมาร์ทโฟน ที่เป็นสมาร์ทโฟน 5G ก็จะมีวางจำหน่ายหลายรุ่นเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีเหมือนเป็นโปรโมชั่นที่สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ ก็จะมีมากมาย ด้านของงาน Expo ปกติแล้วเนี่ย งานแสดงสินค้าต่างๆ นอกจากสินค้าที่เขาขายแล้วคุณผู้ฟังก็จะมีบางโซนที่จะเป็นสินค้าอย่างเช่น อาหาร พวกของใช้เสื้อผ้าแฟชั่น แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ในงานที่เป็นแบบ Virtual ก็มีเหมือนกัน นอกจากสินค้าของสมาร์ทโฟน อุปกรณ์พวกของโทรคมนาคมแล้ว ยังมีพื้นที่ที่เปิดให้สำหรับร้านค้าที่เป็น SME ร้านค้ารายย่อย ตามแหล่งชุมชนต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งบุคคลทั่วไปเนี่ยก็สามารถมาทำเป็นร้านค้าออนไลน์ ที่จะมาจำหน่ายในงานของ Virtual Expo Platform ได้เช่นเดียวกัน ทั้งสินค้าอาหารของใช้ในครัวเรือน แฟชั่นไลฟ์สไตล์ต่างๆ มากมายนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ อันนี้ถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งมิติใหม่ของ Marketplace หรือว่าตลาดบนออนไลน์ที่เราสามารถจะเข้าไปชมได้นะคะสำหรับใครที่สนใจเข้าชมได้ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็การช้อปปิ้งเนี่ยสามารถทำได้อย่างสบายๆนะคะ ภายในงานก็จะมีเรื่องของราคาที่เป็นสินค้าราคาพิเศษ มีโปรโมชั่นนะคะ มีโค้ดส่วนลด Exclusive จัดเต็มต่างๆ แล้วการชำระเงินเนี่ยสามารถชำระได้ผ่านหลากหลายวิธีผ่านระบบของ Payment Platform ที่รองรับทั้งบัตรเครดิต Rabbit Line Pay Internet Banking นะคะ มากมาย และที่สำคัญมีเวทีหลักด้วย เวทีหลัก Main Stage นะคะ ที่แบรนด์ต่างๆ ที่จะเป็นการเปิดตัววางจำหน่าย Smart Device ก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นมาแนะนำโปรโมชั่นตลอดทั้งวัน รวมถึงช่วงเวลานาทีทองด้วยสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ลองเข้าไปเยี่ยมชมได้ค่ะที่งาน AIS 5G Thailand Virtual Expo นะคะ เข้าชมงานผ่านทางเว็บไซต์ www.ais.co.th .th/Thailand Virtual Expo ตั้งแต่วันนี้จนถึง 3 กรกฎาคม 24 ชั่วโมง สามารถเข้าไปได้ ถ้าใครอยากจะสัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการช้อปปิ้งแบบ Virtual นะคะ ก็มีการรับชมแบบ 360 องศา แบบ 2 มิติ 3 มิติได้หมดเลย หรือจะล้ำไปกว่านั้น ถ้ามีอุปกรณ์ก็ลองเข้าไปรับชมโหมดแบบ VR หรือว่า Virtual Reality ก็น่าสนใจดีไม่แพ้กันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่เอามาเล่าให้คุณผู้ฟังเชิญชวนให้คุณผู้ฟังไป เยี่ยมงานกันนะ วันนี้เปิดตัวก็เป็นวันแรกนะคะ เรื่องของ New Normal เนี่ยมันเกิดขึ้นนะ เรื่องของ Virtual Expo ก็เป็นการปรับตัวอย่างหนึ่ง แต่มันไม่ใช่แค่นี้คุณผู้ฟัง มันจะมีมากกว่านี้นะคะ อย่างที่จีนเองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ ได้รับผลกระทบจากโควิดมาก แล้วก็ ประกอบกับ การพัฒนาด้านเทคโนโลยีของเขาก็ไปไกลมากเช่นเดียวกัน ล่าสุดนะคะมีข่าวของ ร้านอาหารในประเทศจีนเป็นศูนย์อาหารที่ตอนนี้ เริ่มเปิดนะคะอยู่ในกวางตุ้งของประเทศจีนค่ะ เป็นการให้บริการศูนย์อาหารแห่งแรกของประเทศจีน ที่ไม่มีคนเป็นศูนย์อาหารไร้พนักงานเลยนะคะในกวางตุ้ง การปรุงอาหาร การเสิร์ฟ การบริการทุกขั้นตอนใช้หุ่นยนต์ทั้งหมด ตั้งแต่การปรุงไปจนถึงการเสิร์ฟเลยนะคะ ซึ่งหุ่นยนต์ที่ใช้ในศูนย์อาหารนี้ จะเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกพัฒนาและผลิตโดยบริษัทที่เป็นบริษัทลูกของเครือที่ชื่อว่า Country Garden นะคะ จะเป็นศูนย์อาหารที่มีขนาดประมาณ 2,000 ตารางเมตร แล้วจะมีการแบ่งโซนตามประเภทอาหาร ในขณะเดียวกันก็จะเป็นลักษณะเหมือนครัวเปิดคุณผู้ฟังนั่นหมายถึงเราสามารถมองเข้าไปดูกระบวนการการทำอาหารได้นะคะ แล้วก็จะมีหุ่นยนต์ที่จะถูกออกแบบมาให้แตกต่างจากแต่ละโซน ก็คือถ้าเป็นโซนอาหารจีนก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่ทำอาหารจีน เป็น อาหารไทย อาหารญี่ปุ่นต่างๆไปนะคะ ก็จะแยกตามประเภทของร้านอาหาร ซึ่งสามารถให้บริการลูกค้า 600 คนโดยประมาณในครั้งเดียว และสามารถเสิร์ฟเมนูที่มีแตกต่างกันมีให้เลือกได้ถึง 200 เมนูในเวลา 20 วินาที สามารถทำให้แบบบริการทั้งหมดเนี่ยได้ภายในไม่ถึงนาทีเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยน แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง ความก้าวหน้า แต่ว่าอันนี้เป็นที่ประเทศจีนนะคะ เป็นการเริ่มต้น ซึ่งเรื่องนี้มันก็เคยมีมาก่อนแล้ว แต่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นที่ญี่ปุ่น ที่จะเป็นเหมือนร้านราเมงที่เป็นหุ่นยนต์ เอาไว้เสิร์ฟนะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบครบวงจรเลย ตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่ทำอาหารจนถึงเสิร์ฟเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นที่แรกที่กวางตุ้ง แล้วหลังจากนั้นก็มีโอกาสที่จะขยายออกไป อาจจะไปเห็นที่กวางตุ้งนะคะ แล้วก็ฮ่องกงมาเก๊าอาจจะเริ่มมีการเปิดศูนย์อาหารที่ใช้หุ่นยนต์เพิ่มอีกในอนาคต นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นคุณผู้ฟัง แล้วหุ่นยนต์ของเขาก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายนะคะ รูปร่างลักษณะก็เป็นเหมือนแขนกลธรรมดาทั่วไป การจัดการ การทำงานต่างๆ ก็ดูเหมือนว่าจะดูแล้วน่าสนใจน่าตื่นเต้นมากขึ้น ในอนาคตไม่แน่นะคุณผู้ฟัง เราอาจจะมีศูนย์อาหารมีฟู้ดคอร์ทในห้างที่ ปกติถ้าเป็นบ้านเราเขาจะแบ่งเป็นล็อกๆเป็นร้านๆใช่ไหมคุณผู้ฟัง ถ้าเป็นที่ศูนย์อาหารนะคะ ในอนาคตอาจจะไม่มีคนมาคอยทำอาหารให้เราก็ได้นะ อย่างถ้าอยากจะไปกินร้านข้าวมันไก่ ก็จะมีหุ่นยนต์คอยสับข้าวมัน คอยสับไก่ให้นะคะ แล้วก็ปรุงแล้วก็เสิร์ฟกันแบบครบวงจรก็เป็นได้ นี่คือสิ่งที่โลกกำลังเปลี่ยนไป สิ่งที่โลกกำลังต้องเจอในอนาคตอันใกล้นี้ มันมีโอกาสเป็นไปได้ที่หุ่นยนต์จะเข้ามาทำงานในหลายๆอาชีพเลย ที่เราเคยคุยกันไว้ว่าเดี๋ยวมันจะมาทำอาชีพนั้นจะมาทำอาชีพนี้ เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าอาชีพไหนจะเป็นอาชีพต่อไปที่หุ่นยนต์จะเข้ามาทำงาน จะมาช่วยหรือจะมาทำแทนมนุษย์ก็ไม่รู้แหละ ทุกอย่างมันมีการพัฒนา มันมีการปรับและเปลี่ยนนะคะ เราก็ต้องปรับและเปลี่ยนเช่นเดียวกัน เรื่องของหุ่นยนต์ เรื่องของ 5G VR AR พวก Reality พวก Virtual ต่างๆ นี่คือสิ่งที่เรากำลังจะเดินไป และอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของการปรับตัว ที่จะมีอะไรหลายอย่างมากขึ้น มีรายละเอียดมากขึ้น เรื่องเล็กๆน้อยๆใกล้ตัวเรานะคะ สังเกตพฤติกรรมของตัวเองก็ได้ว่าเราพึ่งพาเทคโนโลยีมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนขนาดไหน แล้วบริการต่างๆที่ เราอาจจะไม่เคยใช้นะคะ เราอาจจะไม่เคยรู้จัก เราก็เริ่มที่จะเรียนรู้ที่จะรู้จักแล้ว มีหลายๆอย่างที่วันนี้เดี๋ยวจะมาไล่เรียงให้ฟัง นอกเหนือจากเรื่องของหุ่นยนต์ นอกเหนือจากเรื่องของเทคโนโลยีความ virtual โลกเสมือนจริงต่างๆ ในช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อกับเทรนด์ของเทคโนโลยีและพัฒนาการของเทคโนโลยีรอบโลก ว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้างในช่วงสัปดาห์สุดท้ายช่วงปลายเดือนมิถุนายนแบบนี้ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้ 2 ซิม แล้วทั้งโทร โพสต์ ไลฟ์ ฟรีไปเลย 24 ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้ง 2 ซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก AIS One Two Call
อยู่ที่ทำงานเป็นน้องใหม่
อยู่บ้านเป็นเซียนหุ้น
อยู่มหาลัยเป็นเฟรชชี่
อยู่บ้านเป็น CEO ส่งสินค้าไทยไปอินเตอร์
อยู่ออฟฟิศเป็นเลขา
อยู่บ้านเป็นแชมป์กีตาร์ระดับโลก เพราะเน็ตบ้านที่ดีที่สุดจะพาศักยภาพคุณไปให้สุดกับ AIS Fiber เน็ตบ้านไฟเบอร์ออปติก 100%เร็ว แรงเหนือใคร พร้อม AIS Playbox ช่องดังระดับโลกที่สุดของเน็ตบ้าน AIS Fiber โทร 1175
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณ
กลับมาคุยกันต่อค่ะ ในช่วงที่ 2 เราจะพาไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในส่วนของ IT ที่รอบโลกกันบ้าง ในยุคนี้เราปฏิเสธไม่ได้จริงๆ คุณผู้ฟังว่าอิทธิพลของโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ตาม จะเป็น Facebook จะเป็น Twitter IG หรืออื่นๆที่ใช้งานกันอยู่ทุกวันนี้ มันมีอิทธิพลกับพวกเราอย่างมากนะคะมีประเด็นอะไรใครที่เป็นประเด็นไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือว่าด้านไม่ดี ทุกคนรู้ไปพร้อมกัน ทุกคนติดตามไปพร้อมกัน และมันมีผลกระทบมาก มันเกิดการเปลี่ยนแปลง หลายๆ คนจะเรียกว่าเป็น soft movement ก็ได้นะคะ เป็นพลังที่เกิดขึ้นจากกระแสของโซเชียลมีเดียต่างๆ แต่กลายเป็นว่าตอนนี้ที่ต่างประเทศนะคะ มีกระแสของ การ ที่แบรนด์ใหญ่ๆ หลายๆ แบรนด์เขาทำการคว่ำบาตรแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเพราะว่าไม่สามารถที่จะจัดการเกี่ยวกับเรื่องของ hate speech ได้นะคะ hate speech นี่ถูกจำกัดได้เป็นประเภทเดียวกับการบูลลี่เลยนะ ก็คือการที่ คนเรานะคะใช้คำพูดที่สร้างความเกลียดชังต่างๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีประเด็นที่น่าจะเกิดขึ้นมาหลายรอบแล้วเหมือนกันกับเรื่องของ hate speech แล้วก็การทำ cyber bullying นะคะ ก็คือการกลั่นแกล้งกัน การใส่ร้ายกันบนโลกโซเชียลต่างๆ ซึ่ง มันก็เป็นปัญหากันมาทั่วโลกยาวนานมากๆ แล้วก็ทางโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มเนี่ยเขาก็ ยังไม่มีนโยบายแล้วก็มาตรการจัดการกับเรื่องของ hate speech ต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากตามความนิยมตามอิทธิพลของโซเชียลมีเดียในปัจจุบันนี้ยังไม่สามารถจัดการได้มีประสิทธิภาพดีมากพอ ก็เลยเกิดแฮชแท็กขึ้นมานะคะก็คือ Stop Hate for Profit ที่แบรนด์ต่างๆที่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยของโลกนะคะเขาทำการคว่ำบาตรด้วยการถอดโฆษณาบนโซเชียลเพื่อรอดูว่าแต่ละแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Twitter IG หรือ Facebook ที่เป็น 3 แพลตฟอร์มหลัก เขาจะทำยังไงต่อไปจัดการกับพวกของ Hate Speech ต่อไปยังไงนะคะหลายแบรนด์เลยที่ออกมาประกาศคว่ำบาตรอย่างถ้าเราจะคุ้นชื่อกันดีก็อย่างโคคาโคล่า นะแล้วก็มี Levi's นะคะมี Hershey ที่เป็นช็อกโกแลตนะคะและอื่นๆอีกมากมายที่ประกาศว่าจะ ยุติการโฆษณาบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียทั่วโลกเป็นเวลาอย่างน้อยก็ 30 วันนะคะก็เป็นการออกมาแสดงท่าทีของบริษัทที่เป็นผู้ผลิตสินค้าระดับโลกหลายแบรนด์เลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะที่เหมือนเป็นการกระตุ้นให้โซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์ม มีมาตรการที่ชัดเจนแล้วก็จัดการเรื่องของพวก hate speech อย่างมีประสิทธิภาพ เรื่องของการรณรงค์ไม่กลั่นแกล้งกันบนโลกไซเบอร์ไม่พูดจาด้วยความเกลียดชังหรือว่าการสาด hate speech ใส่กันเนี่ย เป็นแคมเปญที่ทั่วโลกเขาก็เหมือนรณรงค์กันมาเรื่อยๆนะคะก็สร้าง วินัยสร้างเรื่องของการความประพฤติดีกว่าเรื่องความประพฤติบนโลกออนไลน์นะคะที่เราบอกว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ออฟไลน์อยู่หรือว่าอยู่บนออนไลน์คุณมีตัวตนเหมือนกัน ถ้า การ ใช้ การพิมพ์สร้างประโยคที่ เกิด hate speech ขึ้นมาเนี่ย มันทำให้โลกมันวุ่นวายได้เหมือนกันนะคะนี่ก็คืออีกหนึ่งอิทธิพลของโซเชียลมีเดียและการตอบโต้มันก็จะเป็นเรื่องที่เราจะต้องอยู่กับพวกนี้ไปตลอด เรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียนะคะถือว่าน่าจะเป็นเรื่องของพื้นฐานในการอยู่ในยุคของดิจิตอลเลยก็ว่าได้คุณผู้ฟัง ไม่อยากให้ เราเป็นพลเมืองเน็ตที่ไร้คุณภาพนะคะเพราะว่าถ้าเป็นคนที่เป็นพลเมืองเน็ตไร้คุณภาพเป็นชาวโซเชียลที่ไร้คุณภาพ บรรยากาศมันไม่ดีมันไม่น่าอยู่หรอกนะคะก็เป็นเรื่องที่เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งการกระตุ้นเตือนก็ได้นะคุณผู้ฟังถ้าหากว่าเมื่อใดก็ตาม ที่เราคิดจะแสดงความคิดเห็นหรือจะโพสต์อะไรลงไป เดี๋ยวนี้ต้องคิดให้เยอะๆนะคะว่า Impact มันจะมีเยอะมาก หลังๆมาในยุคปัจจุบันเนี่ยคนที่ไปสมัครงานดิฉันได้ยินมาว่าหลายบริษัทเลยที่เขาขอเข้าไปดู พวกประวัติของ history ของโซเชียลมีเดียเพื่อที่จะได้รู้ว่าคนคนนี้เป็นคนยังไง เพราะว่าการโพสต์อะไรออกไปบางทีมันกระทบไปถึง องค์กรนะคะบริษัทที่ทำงานก็ต้องระวังให้มากขึ้นค่ะนี่คือ ประโยชน์คุณและโทษของโซเชียลมีเดียถ้าใช้ให้ดีใช้ให้ได้ประโยชน์มันก็จะเกิดประโยชน์มหาศาลอย่างเช่นการไปเปิดร้านออนไลน์นะคะการทำธุรกิจบนแพลตฟอร์มของโซเชียลแต่ถ้าทำให้มันพังเราก็เห็นมีหลายเคสแล้วเหมือนกันที่พังเพราะโซเชียลมีเดียนะคะก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้กับเทรนด์ตอนนี้ที่ต่างประเทศที่แบรนด์ระดับโลกพร้อมใจกันคว่ำบาตรแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียโดยการหยุดโฆษณาในแพลตฟอร์มต่างๆทั่วโลกนะคะก็จะมีระยะเวลาของเขาเดี๋ยวมาติดตามดูว่าโซเชียลแพลตฟอร์มเขาจะมีท่าทียังไงกับเรื่องนี้เดี๋ยวจะมาติดตามกันต่อเรื่อยๆ ส่วนเรื่องของการใช้งานนะคะก็มีหลายเรื่องเลยที่เราจะได้เห็นแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นการใช้งานเป็นเทคโนโลยีที่เกิดจากต่างประเทศนะคะอย่างที่เกาหลีใต้เองเนี่ยเกาหลีใต้มีข่าวบอกว่าเตรียมที่จะเปิดแอปพลิเคชันที่ให้ประชาชนแสดงใบขับขี่ผ่านมือถือได้ แต่เป็นแอปที่ทำงานบนบล็อกเชนนะคะซึ่งบริษัท telecom ของเกาหลีใต้เขาก็จะสร้างเป็นระบบบล็อกเชนเพื่อเก็บข้อมูลใบขับขี่ให้ผู้ใช้งานผู้ขับขี่สามารถที่จะแสดงใบขับขี่ของตัวเอง ผ่านมือถือ มันไม่น่าจะเหมือนกับของที่ขนส่งบ้านเรานะคุณผู้ฟังเพราะว่าอันนี้เขาก็จะทำเป็นระบบที่เรียกว่า จริงจังมากขึ้นโดย บริษัท telecom ของเกาหลีใต้อย่างเช่น SK Telecom KT LG Plus ที่เป็นผู้ให้บริการเครือข่ายเนี่ยนะคะก็เปิดตัวบริการใหม่ของเขาที่ให้ผู้ขับขี่ทุกคนสามารถที่จะแสดงใบขับขี่ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้เลยผ่านทางแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Pass นะคะ PASS เนี่ยแหละโดยระบบของแอปพลิเคชันจะเอาบล็อกเชนเข้ามาช่วยทำงานซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นคุณผู้ฟังจากข่าวเขาบอกว่าแอปพลิเคชันนี้จริงๆเปิดตัวตั้งแต่ปี 2018 แต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยนะคะแอปเนี่ยจะเอาไว้ใช้สำหรับการทำธุรกรรมทางการเงินเท่านั้นหลังจากนั้นเขาก็พัฒนากันมาเรื่อยๆจนสามารถนำมาใช้ยืนยันใบขับขี่ได้โดยระบบการยืนยันใบขับขี่ของแอปเนี่ยนะคะเขาจะเชื่อมโยงเข้ากับระบบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ สำนักงานจราจรทางหลวงของเกาหลีใต้ ที่จะสามารถให้ผู้ใช้ยืนยันใบขับขี่ได้แบบเรียลไทม์ก็จะมีเรื่องของ รูปภาพแล้วก็รหัส QR code แล้วก็ barcode ส่วนรหัสเนี่ยจะถูก refresh โดยอัตโนมัตินะคะแล้วก็จะมาพร้อมกับ layer ภาพที่เป็นภาพเคลื่อนไหวแบบเป็นภาพลอยป้องกันไม่ให้เกิดการโจรกรรมข้อมูลมันก็จะเป็นเรื่องของ security ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งของบริการที่เกาหลีใต้ที่เขาจะนำเรื่องของบล็อกเชนมาใช้งานในรูปแบบของใบขับขี่ดิจิตอล แต่ว่าไม่ได้เอาไว้แค่ใช้ยืนยันใบขับขี่อย่างเดียวเท่านั้นนะคุณผู้ฟัง คือบริการใบขับขี่ดิจิตอลที่เกาหลีใต้เขาจะใช้งานกันเนี่ยสามารถเอาไปใช้กับร้านสะดวกซื้อของเขาได้ด้วยนะคะก็จะเป็นตัวเหมือนช่วยยืนยันอายุของผู้ใช้งานเองอย่างเช่นในกรณีที่จะไปซื้อของที่เขาต้องจำกัดเรื่องของอายุนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าอะไรก็ตามที่บางครั้งเนี่ยจะต้องขอดู ID card หรือว่าขอดูใบขับขี่ซึ่งใบขับขี่ดิจิตอลนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะเป็นที่ยอมรับเหมือนกันก็เกิดขึ้นที่เกาหลีใต้ โดยนำระบบบล็อกเชนมาใช้เนี่ยมันก็จะทำให้มันมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นมันตรวจสอบได้มากขึ้น ส่วนของไทยเรานะคะก็จะเป็นในรูปแบบของ ใบขับขี่ดิจิตอลเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ใช้รู้สึกว่าจะไม่ได้ใช้บล็อกเชนอยู่ข้างหลังนะคะแต่ว่าจะเหมือนเป็น Data ของทางกรมการขนส่งทางบกต่างหากหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจก็จะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะคุณผู้ฟังอันนี้ก็เอาไป เล่าให้ฟังกันนะคะว่าบล็อกเชนมันก็จะเข้าไปอยู่เบื้องหลังในหลายๆบริการที่ต่างประเทศตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะ implement กันแล้วเริ่มที่จะนำบล็อกเชนมาใช้กันแล้ว ส่วนที่จีนนะคะที่จีนก็มีข่าวเรื่องของบล็อกเชนเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดตัวแพลตฟอร์มบล็อกเชนของรัฐบาลสำหรับการประมูลงานนะคะที่เป็นสัมปทานของรัฐบาลตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เหมือนกันเพราะว่ามันก็จะทำให้การประมูลนะคะโครงการต่างๆของรัฐบาลเนี่ย มีความโปร่งใสมากขึ้นอันนี้จากตัวคุณสมบัติของบล็อกเชนเองที่เขาบอกมานะคะซึ่งก็จะถูกให้บริการกันในช่วงของ เร็วๆนี้นะคะเขาไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่แต่ว่าที่จีนเนี่ยเริ่มมีบล็อกเชนเข้ามาให้บริการเพราะว่า หลายๆบริษัทที่เป็นบริษัท tech ของจีน เป็นผู้สร้างแล้วก็เป็นผู้ผลักดันขึ้นมาอย่างตัว Tencent เองก็ถือว่าเป็นบริษัทเทคโนโลยีที่ มีทุนหนาพอสมควรนะคะก็อาจจะต้องมาดูกันต่อว่าโครงการที่ประมูลของรัฐบาลถ้าเอาบล็อกเชนมาใช้มันจะเป็นยังไงบ้างนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของบล็อกเชนที่เอามาอัปเดตให้ฟัง ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นความคืบหน้าของเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในแต่ละวันที่เราก็หยิบยกมาให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันเป็นประจำทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์กับรายการเปิดโลกสื่อสารที่คุณผู้ฟังสามารถรับฟังได้ทางแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น YouTube SoundCloud Podbean และ Spotify สะดวกช่องทางไหนนะคะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาติดตั้งเอาไว้ในเครื่องทั้ง iOS แล้วก็ Android เราจะมีความคืบหน้าของเทคโนโลยีให้คุณผู้ฟังได้อัปเดตกันตลอดทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์แบบนี้ สะดวกช่องทางไหนก็อย่าลืมไปกด follow กดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่าไปดูช่องทางการรับฟังได้ที่ facebook.com/telecomradio วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะดิฉันและทีมงานลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้วันพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้ 2 ซิม แล้วทั้งโทร โพสต์ ไลฟ์ฟรีไปเลย 24 ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้ง 2 ซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก AIS One Two Call
ชีวิตมักมีหลายด้าน รักหรือเลิก รุ่งหรือร่วง จะดีแค่ไหน ถ้าชีวิตคุณเลือกได้ เลือกเลย เลือกเปิดซิมเบอร์เสริมชีวิตแบบเติมเงินได้ง่ายๆ กับ AIS One Two Call เสริมพลังบวกรอบทิศ เสริมชีวิตรอบด้าน ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน โชคลาภสุขภาพ และความรัก ครบจบในซิมเดียว โดย Man Magician เปิดเบอร์วันนี้ โทรหา 4 เบอร์คนสนิทราคาพิเศษ พร้อมและเน็ตฟรี 500 เมกนาน 7 วัน รีบเปิดเลย ใหม่ซิมเบอร์เสริมชีวิตจาก AIS One Two Call
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอย